ครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ปั้ม ปตท.นะครับที่ สามแยก อำเภอแม่ลาวนะครับ สามแยกอำเภอแม่ลาวก็จะอยู่ไปทางโน้นหน่อยนะครับเยื้องๆไปหน่อยเลยๆไปหน่อยนะครับแล้วก็ปั้ม ปตท.อยู่ตรงนี้จะมีอยู่2ที่นะครับ อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมไปทางนี้ก็จะเป็น ทางนี้นะครับก็จะไป จังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็มันจะมีสามแยกแม่ลาวอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงไฟแดงนะครับถ้าขวาก็จะไปทางอำเภอแม่สวยเวียงป่าเป้าแล้วก็ไปเชียงใหม่นะครับถ้าตรงไปก็คือไป จังหวัดพะเยาไปลำปางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มใหม่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะครับผมนะครับ ผมก็จอดอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ที่เชียงรายฝนตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะครับนี่ครับผมจะพามาดูตรงนี้นะครับ นี่เป็นเซเว่นนะครับผม เนี่ยครับถนนพหลโยธินนะครับถนนเส้นนี้จะเป็นถนน4เลนนะครับ ถ้า ซ้ายนะครับก็จะเข้าไปยังตัว เมืองเชียงรายนะครับ ถ้าขวานะครับผมก็จะไป ทางพะเยานะครับแล้วมันก็จะมีเป็นสามแยกไฟแดงตรง สามแยกแม่ลาวนะครับเขาเรียกสามแยกแม่ลาวนะครับ ถ้า ตรงไปก็จะไปทางอำเภอพาน ไปแม่ใจไปพะเยาไปลำปางนะครับ ถ้าขวาตรงไฟแดงก็จะไป เชียงใหม่ นะครับไปแม่สวยไปเวียงป่าเป้านะครับ ฝนตกครับวันนี้ เรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับล็อกว่างก็ยัง เยอะอยู่นะครับ นี้ก็จะเป็นฝั่งของ นี่ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะฮะ เสื้อผ้านะครับ ฝั่งโน้นเลยก็จะเป็น ร้านกาแฟอเมซอนนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า นี้ขายรองเท้านะครับ นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ครับห้องน้ำนะครับนี่เป็น ร้านกาแฟอเมซอนนะครับผม แล้วก็ขาย ลอตเตอรี่นะครับ ครับหลังจากนี้ก็คงจะ ขับรถเข้าไปยังตัวเมืองเชียงรายนะครับ พอดีมาทำธุระก็เลยแวะเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับผม วันนี้ที่เชียงรายฝนตกตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วมั้งครับถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลย นะครับ ไปครับเข้าเชียงรายครับผม